ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาแก้หนาวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 ปิ้งปลา จี่ข้าวจี่ จี่บักหอย เอ้ย หนาว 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 ผู้ใดล่ะมาปลาเนี่ย แม่ยายโอบ่มาเนี่ย โอ้ คือหนาวแท้มื้อเนี่ย ไปตกไสปลานั่น ไปตกไสปลา เอาคือได้ล้างรถ ล้างให้นำแน่ ล้างให้นำแน่ <laughs> ไปตกปลาไสมามื้อนี้ ไปเบิดมื้อเลย ปาดโธ่ หนาวๆ ก็มาล้างรถ เงือดไหลเนาะ ล้างให้นำแน่ โอ้ย ว่าไงลูก ล้างรถกับแม่โอเหรอ อ๋อ ไปดูข้าวจี่เราดีกว่าปะ เดี๋ยวพ่อหลอยไปดูข้าวจี่ต่อดีกว่า สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เขามาเต็นท์รถนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศหนาวๆ นะครับ หลังจากที่เขาไปลำเมื่อคืนนี่ อยู่โคราชกลับมา กินข้าวกับพ่อโต้งแม่ปีแล้ว ก็เลยล่วงมาพี้เลยพี่น้องนะครับ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นไปตกปลามานี่ครับพี่น้อง เพิ่นได้ปลามา ป๊าด พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ทอน ไหม้แล้ว ข้าวจี่เจ้าเนี่ย ข้าวจี่เจ้าไหม้แล้ว มาแม่ นี่แม่ลูกชายข้อยแล่นนำก้นอยู่นี่ อยากกินข้าวจี่ ข้าวจี่อยู่นี่แม่ เว้ย นั่นตัวนั้นไหม้บ่นั่นปลานั่น เอา เจ้าคือเอาอันนี้ออก เจ้าคือก้างมันออก โอ้ เอาเกล็ดมันออก
เกล็ด เกล็ด
เจ้าคือบ่เผาเบิดเกล็ดโลด
มันกินง่าย มันกิน
โอ้ ตัวนี้บ่ทันสุก พลิกลงไปนี่หม่องนี่ ยังขาวๆ อยู่นี่
ครับ
ป๊าดโธ่
เอาเนี่ย
ปิ้งปลานิลพี่น้อง หอมหุยๆ เลยบาดนี้ บรรยากาศหน้าหนาว ป๊าด เทิงข้าวจี่ เทิงปลานิล เทิงบักหอย พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย แก้หนาว แก้หนาวพี่น้องครับ เต็นท์รถ 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ คือเก่าคือเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ได้ยินว่าเพิ่นว่ามีรถใหม่เข้ามา เดี๋ยวมื้ออื่นสิรีวิวให้เบิ่งอยู่ เพิ่นว่ามีรถใหม่เข้ามาสองคันว่าซั่น เดี๋ยวสิรีวิวให้ดูพรุ่งนี้นะครับ รถอัน อิหยังก็ท่าน รถที่เข้ามาใหม่ รถเก๋งบ่ รถปิกอัพ
รถเก๋งครับ รถครอบครัว
พี่น้องเขาเจ้าถามหาแต่ปิกอัพหลายขนาดเลย เออ
โตโยต้าวิทแล้วก็นิสสันอัลเมร่า
คันได้เข้าไปเต็นท์ คันมีปิกอัพถ่ายให้เบิ่ง รีวิวให้เบิ่งเด้อ เพิ่นว่า
ปิกอัพ โอ้ มื้อนั้นไปเบิ่งบ่ได้
บ่ อันนี้เล่นแต่เป็นรถเก๋ง รถครอบครัวน่ะ นี่บ่ คันดำๆ นี่บ่ โอ้ ย่างไปเบิ่งกันนะจักบาทก่อนเด้อ
เจ็ดที่นั่ง
โอ้ ถ้า โอ้ ปิ้งปลากะเทิงปิ้งปลา เอ้ยเนาะ เทิงข้าวจี่แม่ ข้าวจี่แม่ เอาเหลืองๆ เด้อ ข้าวจี่นี่เด้อ
ไม่
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งรถก่อน เอาไหม้ๆ ไหม้ๆ เลย ปาด ข้าวจี่เอาเหลืองๆ เด้อ เราคุยเด้อ
เดี๋ยวไง
ปาด คือหอมแต่ปิ้งปลาเจ้าไหม
โคตรแซ่บ
โอ้นะ เดี๋ยวไปเบิ่งรถก่อน ยังก็เพิ่นว่าอันรถแว่น รถครอบครัวว่าซั่นมาใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เจ้าหน้าที่สิมากินจี่ข้าวจี่พี่น้อง นี่ ปิ้งปลา ปิ้งปลาแล้ว จี่ข้าวจี่แล้ว มาเบิ่งรถก่อน นี่ว่ารถคันนี้มาใหม่ว่าซั่น รถครอบครัว เท่าไหร่ท่าน เท่าไหร่เนี่ย ตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย แสนกว่าบาท เออ เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิว่า เอา แสนกว่าบาท 140,000 นี่ครับ คันดำนี่พี่น้อง 140,000 เด้อเนี่ยเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิว วันนี้มันค่ำแล้วนะครับ ได้ยินว่ามีรถเข้ามาใหม่ จารย์หลอยก็เลยเข้ามานะครับ เพิ่นไปตกปลามา พ่อใหญ่ทวน แม่ใหญ่ทวนกับแม่โอไปตกปลามา ก็เลยเข้ามาเบิ่งนำเพิ่นนะครับ โตโยต้าคันนี้นะครับ เป็นรถครอบครัว โอ้ โอ้ รถอันนี้ยังเขาเจ้าเอิ้น รถแว่น รถแว่น แว่นน้อยนะครับ ยังก็อัน คันชื่อภาษาอันนี้เพิ่นก็เต็มๆ ก็อเมร่าบ่ นะครับ นี่ 140,000 พี่น้อง เอา เดี๋ยวจังได๋มื้ออื่นจังสิรีวิวให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วนะครับ ได้ยินว่ามีรถมาใหม่ก็เลยย่างมาเบิ่งนะครับ โอ้ย ผู้ใดเนาะอยู่เฮือนฝั่งพุ้นเนาะ คือเปิดไฟหุงเทียบอยู่ นี่ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวมื้ออื่นสิรีวิวให้เบิ่งเด้อคันนี้เด้อ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้ดูนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ อเมร่า แม่นบ่ ชื่อเพิ่นอเมร่าได้เนาะ โอ้ คันว่าผิดก็ขอโทษนะพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวห้าประตูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โอ้ อีป๊อบน้อยก็มีเด้อ อีป๊อบน้อย อีป๊อบน้อย อันนี้เมดนางพญา เมดนางพญานะครับ อันนี้รถโชว์ รถโชว์กับรถเต่าว่าหั่น พุ้นอยู่ทางพุ้น รถโชว์กับรถเต่าสองคันนั่นก็ดี เอา เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิรีวิวให้เบิ่ง เพิ่นว่า 140,000 ว่าซั่น เพิ่นตั้งไว้ พี่น้องเอ๋ย นะครับ เดี๋ยวจังได๋จั่งทักมาถามเอาเด้อ นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิรีวิวให้เบิ่ง จั่งสิลงเบอร์โทรเบอร์หยังไว้พร้อมมื้ออื่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งจี่ข้าวจี่พ่อใหญ่ทอนก่อน ข้อยคือหนาวกัน ข้อยตุ้มผ้าห่มปานพระได้เดี๋ยวนี้
ใช่ไหม ถ้าจะบอกนั่น
<laughs> ข้อยถ้ากินปิ้งจี่ข้าวจี่นี่ เว้ย ตุ้มผ้าห่มว่ามันพระไหม
พริกแน่
เออ นี่ ข้อยจะได้ปั้นนี่วะ ข้อยสิจี่มา ปิ้งปลา จี่ข้าวจี่ ใส่เกลือหลายบ่นี่ หรือว่าเค็มมือแล้ว
ของแท้
<laughs> ของแท้เค็มมือแล้ว ว่าซั่น พ่อใหญ่ทอนเราว่า อากาศหนาวๆ นี่ครับพี่น้อง ผิงไฟนะครับ ผิงไฟ จี่ข้าวจี่นะครับ มีปลามาปิ้งพร้อมนะครับ ป๊าด ข้อยคือหนาวคักแท้มื้อนี้ แต่ว่าสู้มื้อคืนบ่ได้ มื้อคืนหนาวกว่านี้ จะเบิ่งเขาดูพี่น้องเอ้ย ข้อยหนาวแฮง ข้อยจนตุ้มผ้าแบบว่า ว้าย คันผู้ใดย่างไกลๆ ว่าเป็นหลวงพ่อหมดแล้วนี่ หนาวเด้ จี่ข้าวจี่ เฮ้ ใครจะกินจี่ข้าวจี่ เอาได้แล้วเหรอ ว้าว ได้แล้ว เอิ้นอ้ายได้แล้ว เห็นไหม ข้าวจี่ปั้นเบ้อเร่อเลย เอา ไม่ใช่ อะไรน่ะ ส้ม ส้มเหรอ ข้าวจี่กินหรือยังครับ กินหรือยังครับ ยัง ยัง รอก่อนนะครับ กินด้วยกันนะครับ <laughs> ลูกชายหน่อย
หาแนวบ่เข้าห้อง
เอา จวดจวดจวด เอ้ย เอา ล้างแม่ รถข่อยแม่ แล้ว <laughs> ไปตกปลามาจังได๋ มาล้างรถอยู่พี้ ไม่เอา ล้างข่อยนำแน่ ไปทอดเมียเจ้าว่าล้างรถให้ข่อย <laughs> ไปล้างข่อยเลยเจ้าอะ บ่ให้กินข้าวจี่นำเด้นี่ <laughs> ว่าสิล้างไว้ ขี้ฝุ่นเต็มรถอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่แฮงจังคัก จังเบือคักเมื่อคืนนี่ เทิงอันลม เทิงขี้ฝุ่น เทิงหนาว เจ้าเสียมันแหมมันติยายทอนนี่ ปิ้งมันแหมเลยแม่นบ่ มันหอมเลยได้นี่ เอาไปเด็กน้อยกินกับข้าว ตำบักถั่วขึ้นมานี่สุดยอดเลยนะครับ เนื้อปลา ปลาใหม่ๆครับ เพิ่นตกมานะครับ
ไอ้อันนี้ปลาแข็ง
ขอเสด็จปั้นนี่ เจ้าใส่น้ำปลาหรือใส่เกลือนี่
ใส่เกลือมันสิบ่
แม่นบ่
หักเหนียวกัน
มันแข็งนั่นล่ะ ข่อยมักแข็งๆนั่นล่ะข่อย อีกหน่อยหนึง จี่ข้าวจี่ปิ้งปลาพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮา จวดจัดจวดจัดอยู่เต็นท์รถ เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อจังสิรีวิวให้เบิ่งรถคันนั้น สำหรับท่านที่อยากจะดู เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งปิกอัพล่ะพี่น้อง เพิ่นทักทายมาหลาย แต่คัน 20,000 ก็บ่ทันแล้วอยู่เด้ ยังคอมเมนต์มาเต็มทีบอยู่ คัน 20,000 ขายไปตั้งแต่ปีบางแปดแล้วก็ยังคอมเมนต์มาอยู่ซั่นเนาะ <laughs> จักสิหาไสมาอีก อัน 20,000 20,000 อยู่หั่น กี่ตัวบ่เนี่ย บ่มีดอกรถราคานี่ยอด โอ้ย ยังคอมเมนต์มาอยู่ว่ะ ข่อยก็จักสิตอบเขาเจ้าว่าจังใดดีเนาะ ข่อยก็ปักหมุดให้แล้วว่ารถคันนี้ขายไปแล้วนะครับ ใครคนที่ดูคลิปก็ดูด้วยนะครับ ผมลงคลิปตั้งแต่ พ.ศ. ไหนเดือนไหนซั่นดอกว่า ก็ยังคอมเมนต์มาเต็มทีบอยู่ ผู้ลางคนก็ดี ส่วนมากก็สิเป็นผู้เฒ่านั่นล่ะนะครับ บ่เบิ่งวันที่ได้ลงคลิป แล้วก็บ่เบิ่งคอมเมนต์ว่าเฮาขายไปแล้วหรือบ่ทันขายนะครับ เฮ็ดหน้าปกมาอยู่ปิดการขายซะบ่ซั่นดอกว่ามันจังสิบ่ได้ถามดูเนาะ
การขาย
<laughs> คืออยู่ สิเปลี่ยนหน้าปกมาปิดการขายแล้วสิว่าจังซี่ คันสิคอมเมนต์มาอีกก็เบิดคำสิเว้าแล้วบัดนี้ เอ้า สุกแล้วพี่น้อง โอเค อุ้ย ไหม้อีหลี จี่ข้าวจี่พี่น้อง จี่ข้าวจี่เด้อ ปิ้งปลาจี่ข้าวจี่เด้อ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อรีวิวรถให้เบิ่งครับ คันนั้นครับ โตโยต้าอิหยังเกาะ วิทย์ติ อ้าว ข่อยไปเว้าอิหยังใส่คลิปว่าหั่นวะ โตโยต้าอิหยังข่อยเว้าใส่คลิปว่าหั่นแหม โตโยต้าอิหยังเกาะ อันอเมร่า อามีอิหยังข่อยว่าบ่สิสุดแดนว่าหั่นแหม
บ่แม่น บ่แม่น
โอ้ อเวนซ่า ข่อยว่าจังซี่
แบบนึง
โอ้ย โตโยต้าวิทย์เนาะ
ครับ
โอ้โห ตาย ตาย ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งฮอดท้ายคลิปก็สิฮู้อยู่ดอกว่าข่อยเว้าผิด <laughs> ปัจจุบันได้เบิ่งฮอดท้ายคลิปซ้ำคอมเมนต์มาด่าข่อยสนั่นซะแล้วบัดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ